สบายดีมือนี้เราจะมาเรียนวิธีโหลดโปรแกรมโปรแกรมอัดหน้าจอเนาะอ่านมาโปรแกรม A S Screen Recorder เนาะวิธีเข้าเขาจะมาเขา้าแทมิทไปเข้าเพสโตนเนาะเขาเะ้าเพสโตนเราจะมาเขียนเ,นเขียนคำว่า A S Screen Recorder นี่นี่เนาะ A S Screen Recorder ถ้ามันยังบ่มีเราก็เขียนเนาะ เอซั r สกี A A Z นระีคอรเดอร์เอซัสกีนดีคอรเดอร์เนาะจะออกมาเนาะเอซ c สกี A นะีคอเเนาะตัวนี้เราก็มาโหลดเอาเนาะเปิดโหลดเอาโปรแกรมตัวนี้นะ หลังจากแล้วเราจะมาเราจะมามันจะมาเปลี่ยนแบบนี้เนาะเอเซสกินรีคอเดอร์ตัวนี้เนาะจะมาเข้าตัวนี้เนาะเข้าเพื่อว่าไปตั้งค่าเนาะตั้งค่ามาเข้าตัวตัวนี้เนาะตัวตั้งค่านี่เนาะแล้วก็ไปเข้าความละเอียดความละเอียดเราจะมาเอาหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ พันสองร้อยแปดสิบคูณเจ็ดร้อยสาวเนาะตัวนี้เนาะถึ่งเลยเนาะแล้วบิดเลสบิดเลสเนาะบิดเลสจะเป็นอัตโนมัติเนาะตัวนีน้บิเดเลสเฮดดีเนาะอัตโนมัติบิดเลสจำนวนเฟรมบิดเลดสแสดงว่าจำนวนเฟรมมันนี้ จำนวนเฟรมน60าา FPS เน้องอาโต้60 FPS เนาะแล้วก็โฮแบ๊หบบบน้าจอเนาะเขาจะเอาอัตโนมัติเวลาขเขาเงี้ยงซ้ายเงี้ยงขวามันก็จะโหลดให้เขาเนาะมันก็จะถ่ายให้เขาวิดีโอไปพร้อมเนาะปิดเลดอัตโนมัติโฮแบ,บ๊หน้าจออัตโนมัติ บันทึกเสียงเนาะบันทึกเสียงเขาก็เปิดไว้เนาะตัวนี้เนาะบันทึกเสียงเนาะที่เก็บไฟที่เก็บไฟเนาะออกไปไว้ในความจำภายในหรือว่า SD card เขาก็ใส่เนาะตัวที่โตไปแล้วมันนับถอยหลังเนาะบันทึกเวลาถอยหลังเนาะตัวนี้เขาจะเขียนสามสี่ใช่กระไรเนาะมันจะนับสี่สามสองหนึ่งแล้วก็เริ่มบันทึกเนาะ เท่านี้เราก็ถือว่าสําเร็จเนาะเท่านี้เนาะแล้วก็ออกเนะาะหลังจากนั้นเราก็ไปลองบันทึกเบิง้งเนาะลองถ่ายวิดีโอเบิง้งเท่านี้นี่ลองถ่ายวิดีโอเบิ้งว่ามันสิได้บ่เนาะเท่านี้แล้วก็มาแตะวิดีโอนี่แล้วก็ถ่ายเนาะกดตัวตัวถ่ายวิดีโอเนาะเมื่อถ่ายวิดีโอแล้วเราก็ไปกดเบิ้ง กดเบิ้งว่ามันได้หรือบุ่ได้เนาะจะรูดลงมาสิเนาะก็มากดสต็อปตัวนี้เนาะสต็อปตัวสีแดงตัวเปสี่เนซีเรียมนี่เนาะแล้วก็จะได้อันมันจะบันทึกไปห้าไปยูอันไฟส่วนตัวเนาะไฟส่วนตัวตัวนี้เนาะนี่จะมายู่ตัวนี้เนาะยู่ในอุปกรณ์ส่วนอ,อุปกรณ์นี่มันเป็น a z recorder free เนี่ย จะมายู่นี่เนาะแอปตัวนี้ถือว่าใช้งานฟรีเนาะยูนีเขาเปิดเข้าไปเขาจะเห็นนี่ของเขาเองเนาะตัวนี้เนาะอัวนี้ตัวอย่างว่าว่าเขาสิมาโหลดมาเบิ้งอันาดไเบิ้งวิดีโอบอกสิเนาะเข้าไปในอัน YouTube ของคอยเนาะเปเบิ้งวิดีโอของคอยเพื่อบันทึกเนาะเบิ้งวิดีโอตัวนี้ ช่องของซันเนาะจะเปิเบื้งวิดีโอน้ำตกตาดบ่สินี่เนาะน้นะนำตกตาดแกงหลวงเนาะนีะ่ก็จะใส่เนาะนี่จะเป็นแบบนี้เนะานะก็จะใส่วิดีโอ อันนี้วิธีทดลองการใส่เนาะอม,มันจะเห็นเป็นภาพแบบนี้ไปการบันทึกภาพหน้าจอตัวนี้เนาะเอาเลื่อนไปไ็นไรเป็นอนหินขนาดง่ายนนบบนนเนา,ายนะยังน,น,บบน้นหรอครับของมือ เปเครื่องเป้เป <c oughs> ลงล้มาเอาเป้เลยออกขึ้น,นมังนีน่เนาะเขียวต